ชุมชนตำบลหงาวและศูนย์มรดกดีบุกสยาม จัดงาน Ranong Tin City Festival เทศกาลเหมืองสร้างเมืองระนองครั้งที่ 1 ที่ศูนย์มรดกดีบุกสยาม ตำบลหงาว อำเภอเมืองระนอง นายราชัน มีน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการจังหวัดระนอง เป็นประธานเปิดงาน Ranong Tin City Festival เทศกาลเหมืองสร้างเมืองระนองครั้งที่ 1 ซึ่งจัดขึ้นโดยชุมชนตำบลหงาว ร่วมกับศูนย์มรดกดีบุกสยาม จังหวัดระนอง โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ และประชาชนชาวระนองเข้าร่วมกิจกรรมมากมาย นายสัญญา เกตุลิขิตกุล นายกเทศมนตรีตำบลหงาว กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ของการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ว่า เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับดีบุก ส่งเสริมการมีส่วนร่วมของชุมชน หน่วยงานภาครัฐเอกชน และสถานศึกษา รวมทั้งเชื่อมโยงให้ศูนย์มรดกดีบุกสยาม เป็นแหล่งเรียนรู้และแหล่งท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่สำคัญของจังหวัดระนอง นายราชัน มีน้อย รองผู้ว่าราชการจังหวัด รักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดระนองกล่าวว่า เนื่องด้วยจังหวัดระนองเป็นเมืองที่มีประวัติศาสตร์ เกี่ยวข้องกับอุตสาหกรรมเหมืองแร่ดีบุกมายาวนาน มรดกดีบุกจึงเป็นรากฐานสำคัญของการพัฒนาเมืองในอดีต และยังคงเป็นอัตลักษณ์ที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับ